เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้กับผมในนามของผู้ถือหุ้นผู้บริหารและพนักงานทุกๆคนในบริษัทวันลิ้งเทคโนโลยีขอส่งความรักความปรารถนาดีมาต่อลูกค้าผู้มีอุปการะคุณของเราทุกๆท่านนะครับพวกเราระลึกเสมอว่าเราได้เจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะเราได้รับการสนับสนุนและไว้วางใจจากลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านและเราให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะไม่หยุดการพัฒนาทั้ง Product Service กระบวนการและพนักงานของเราเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการขนส่งและโลจิสติกส์ในประเทศนี้จะได้รับความปลอดภัยประหยัดมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้กับผมขอส่งความรักความปรารถนาดีต่อท่านและครอบครัวรวมทั้งขออวยพรให้ท่านประสบความสุขความเจริญทั้งในชีวิตส่วนตัวกิจการงานและกิจการรุ่งเรืองทั้งพนักงานและผู้บริหารของท่านทุกๆองค์กรทุกๆคนสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่เจ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีมังกรค่ะฮกปิ๊บ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีมังกรนะคะ
Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year twenty twenty-four
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอ่อ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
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 สวัสดีปีใหม่ค่ะ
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 สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ค่ะ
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 สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year นะครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ยังไงก็ขอให้ลูกค้าทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีมังกรทองครับ สวัสดีปีมะโรงครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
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 ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับผม
สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็สวัสดีปีใหม่คุณลูกค้านะครับ ขอให้ทุกวันมีแต่ความสุขนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ต้อนรับปีมังกรนะครับ
สวัสดีปีใหม่เฮงๆรวยๆครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข มีสุขภาพที่ดีครับผม
สวัสดีครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พวกเราชาววันลิงทุกท่าน ขอให้ท่านมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับใครที่ไปเที่ยวปีใหม่ท่องเที่ยวปีใหม่ก็ให้มีความสนุกสนานนะครับมีความปลอดภัยครับแล้วเจอกันครับ